สวัสดีค่ะเพื่อน วันนี้แม่บ้านออสเตรเลียนำเสนอ ทำส้มปลาแซลมอนค่ะเพื่อน Saranya เพิ่งไปจัดมานะคะ ไปสปริงเบลมา ก็ได้อ่า ได้ปลาส่วน อ่า ส่วนหนังท้องค่ะนะคะ ก็เยอะแยะเลยค่ะ Saranya ซื้อมากินหนึ่งกิโลนะคะ กินคนเดียวค่ะเพื่อนกินไม่หมดนะคะ ทำพออยากทานค่ะ พอหายหิวนะคะ จัดเลยนะคะ ก็จะมี ใช้ผงแหนมค่ะ ผงแหนมหนึ่งหนึ่งถุงนะคะ แล้วก็เติมเกลืออีกหนึ่งช้อนชา กับน้ำตาลหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ กระเทียมหนึ่งหัวค่ะ กระเทียมหนึ่งหัวนะคะ แล้วก็ข้าวสุกค่ะ ข้าวสวยธรรมดานี่นะคะ อุ่นไมโครเวฟนิดนึง แล้วก็ล้างน้ำออกนิดนึงนะคะ จัดเลยนะคะ Saranya ก็จะเอาส่วนผสมเข้ากันค่ะ ง่ายๆค่ะ ข้าวก็จะอุ่นมือนิดนึงนะคะ ข้าวให้ให้ให้ข้าวอุ่นนิดนึง เห็นนะคะ เสร็จแล้วเราก็ ปลาเราลงแล้วปลานี่ Saranya ล้างคั้นน้ำคั้นเกลือนะคะ แล้วก็ล้างออก ก็ให้สะเด็ดน้ำนะคะ จะ จะเป็นอะไรที่ง่ายๆค่ะ เวลาเราเราคั้นนี่เราจะรู้สึกว่าข้าวอุ่นๆนี่กำลังดีนะคะเพื่อน แต่ถ้าใครไม่ชอบรสรสเข้มข้นมากก็ไม่ใส่เกลือเพิ่มนะคะ Saranya ใส่เกลือเพิ่มหนึ่งช้อนชาค่ะ ก็จริงๆแล้วผงแหนมหนึ่ง หนึ่งถุงนี่ก็ทำได้หนึ่งกิโลนะคะเพื่อน เสร็จแล้วค่ะ ง่ายๆนะคะ เสร็จแล้ว Saranya ก็ ไม่ต้องคั้นมากค่ะ เดี๋ยวเขาก็เป็น ก็ใส่คอนเทนเนอร์นะคะ เรียงใส่เลยค่ะ นะคะ แล้วปิดฝาค่ะ Saranya ไม่ห่อนะคะ นี่เสร็จแล้วเราค่อยถึงจะอ่า เวลาเสร็จแล้ว Saranya ถึงจะเก็บเข้าคอนเทนเนอร์นะคะ เรียงแบนๆเลยค่ะเห็นนะคะ Saranya ก็เรียงเลยค่ะ กระเทียมหนึ่งหัวก็พอนะคะ สูตรนี้ก็จะเป็นสูตรที่ ค่อนข้างจะมาตรฐานค่ะ เราซื้อเขากินนะ ถุงหนึ่งนะสี่ดอลห้าดอลนะคะห้าดอลแล้วค่ะพี่เพื่อนๆปลาแค่สองชิ้นเองค่ะปลาส้ม อันนี้ Saranya ซื้อ อ่า Saranya ซื้อปลามาหนึ่งกิโลนะคะ โลละเจ็ดดอล หนึ่งกิโลแล้วก็ผงไก่ แล้วก็กระเทียมนะคะ ก็ตีว่าเราลงทุนสิบสิบดอลเนาะ ได้เยอะค่ะกินปกติ Saranya ก็เวลาเราหิวข้าว นี่เวลาทานอาหารฝรั่งเยอะๆเนี่ยส่วนมากจะประมาณนี้ อันนี้แม่บ้านต่างแดนนะคะ Saranya ก็มา มาปิ้งกับ air fryer ค่ะ ง่ายๆค่ะ เห็นนะคะ ก็ ใส่จนเต็มเลยค่ะ ส่วนมากเวลาเราใส่ให้แผ่ออกนิดหนึ่งนะคะเพื่อน นะคะ ปลาแซลมอนนี่อร่อยกันเพื่อน อันนี้จะเป็นส่วนอ่า เป็นส่วน ท้องนะคะส่วนท้องจะไม่ค่อยมีหนังเท่าไหร่แต่ก็จะพอดีมันๆอร่อยค่ะแต่ก็เนื้อเนื้อปลาเยอะเห็นไหมคะ ได้เยอะอยู่ค่ะเพื่อนๆ Saranya ปกติก็ไปสปริงเวล Saranya ก็ไปทุกครั้งก็ไป สองเดือนไปครั้งหนึ่งนะคะเพื่อนก็พอดีทานหมดค่ะ แล้วก็ไปซื้อมาทำใหม่ไม่ทำเยอะค่ะเราไม่ได้ทำขายค่ะอันนี้เป็นเป็นวิถีชีวิตของของแม่บ้านต่างแดนนะคะ เสร็จแล้วค่ะเยอะไหมคะเพื่อน นี่ มันเป็นปลาส้มแล้วละค่ะ Saranya ก็ปิดฝาค่ะก็เป็นกล่องไอติมเราธรรมดานี่แหละค่ะ Saranya ทำวิถีชีวิตง่ายๆนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ปลาส้มค่ะปลาส้มปลาแซลมอนค่ะขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอบคุณกำลังใจค่ะสวัสดีค่ะ